ครับก็ตอนนี้เรากำลังผมเอ้ยกระตุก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 ไม่ใช่กระตุกแหลก ครับก็สวัสดีกันด้วยนะตอนนี้ผมกำลัง อยู่ใน Minecraft 1.5.2 นะฮะ ในเวอร์ชันอะไรไม่รู้เฮ้ยไม่ใช่เวอร์ชันเซิร์ฟอะไรไม่รู้ เดี๋ยวถ้าใครอยากเล่นผมเอา IP ไว้ให้ด้านล่างนะฮะแต่ขอเตือนไว้ก่อน ว่าเซิร์ฟนี้แม่งแอดมินโคตรเกรียนครับ ทำลายบ้านได้โดยไม่ต้อง add โพ เธอมีโพแล้ววางโพแล้วแม่งยังทำลายได้อีกอ้าว เฮ้ยพี่มีคนตีผมอะ ใครวะ พี่ระวังพี่ระวังพี่ระวัง ระวังระวังระวัง ผม PVP off ดีกว่า O F F ปึ๊บ ตาม TP เนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ย แอดมินหรือเปล่าวะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตอนนี้ผม
พี่ แบบเนี้ย
ฮะ
เนี่ยกระจกคุมโพย
ได้เหรอ ครับก็ตอนนี้พวกผม ตอนนี้ผมกับพี่กำลัง หาที่สร้างบ้านใหม่เพราะว่าบ้านเก่าโดนระเบิดไปแล้ว อยู่ดีๆก็สองคนอยู่ในบ้าน แม่งระเบิดมาทันทีเลยครับไม่รู้เป็นอะไร แอดมินหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ สร้างไหนพี่ ไฟฟ้าเหรอ ครับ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  ไอหัวนี่ก็เนียนเหมือนกันนะฮะเอาออกดีกว่านี้ออกดีกว่าดูไม่ดีฮะ ใช่ เอาปีกมา แล้วก็ปึ๊บ นี่ พี่วางโพยังวางโพยังเนี่ย ถ่ายคลิป เอา ใครมาวางไว้ใครมาเตะแล้ว ไม่เอาไป ปลุกขึ้นเหมือนเดิม พี่วางโพหรือยังโอ้โหหัวใครวะเนี่ย ลืมเลยเนี่ย เดี๋ยวลองใส่หน่อยดิ โอ้โหมีหัวผู้หญิงด้วยนะ อันนี้หัวใครโอ้หัวผู้ชาย ใครไม่รู้อันเนี้ย โอ้ยหัวสตีฟ อันเนี้ย เฮ้ยหัวผมเองนี่หว่า มีหัวผมด้วย อันนี้มันฆ่าผมจริงๆเลย เฮ้ นี่ผมไหมเนี่ย พี่ แล้วพี่วางโพหรือยังเนี่ย วางโพเลยนะ แอดด้วย แล้วก็รับพีผมด้วย ผมขึ้นไปไม่ได้ขี้เกียจไป โอเค อ๋อครับ SETHOME เอ้ย โอ้ยลืมทับ ลืมพิมพ์ทับโอเคได้แล้ว พี่เดี๋ยวผมไปสปาก่อนนะ พาทัวร์ แป๊บนึงเอา ไหนวะ ท็อปสปา ครับตอนนี้เราก็กำลังอยู่ใน spawn นะฮะ เซิร์ฟนี้เติมเงินอัตโนมัติโอเค อันนี้ไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อไม่ใช่ที่ซื้อไม่ได้แจกของฟรีแต่ตอนนี้ แอดมินจะเปลี่ยนไป spawn ใหม่แล้ว เขาก็เลยทุบออก บางอันก็ไม่มีออกมาเลย อันนี้ไปที่ enchant นะฮะ แต่ว่าถ้าใครจะ enchant ต้องหาวิวเองนะฮะเซิร์ฟนี้มันไม่มีของ EXP แจกฟรี แต่ว่า นั่นแหละก็งั้นแหละ อันนี้เป็นที่เขาเอาไว้แจกเมล็ดข้าวสารนะฮะ แต่เขาเอาออกไปแล้วเขาจะเปลี่ยน spawn ใหม่ อันนี้เป็นที่เติม ยศเติมซื้อยศเนี่ย อันนี้เป็นที่ซื้อ โปรเทคอันนี้10คูณ10คูณอันนี้20คูณ20อันนี้30คูณ30มาต่อไป ตรงนี้ เป็น อันนี้ แอดคืออะไรนะครับเนี่ย อันนี้เป็นที่เติมเหมือนกันฮะเป็นที่บอกเติม บอกว่าเติมเท่าไหร่ได้เท่าไหร่ฮะ อันนี้เป็นที่แฟนเพจนะฮะกดเข้าไปเป็น Facebook อะฮะ เนี่ยถ้าใครจะเข้าไปในดู Facebook ของไอ้มันก็กดตามนี้นะฮะนี่ เลย
เปิดไฟ ก็เปิดไฟไม่ได้ลูก
อันนี้เป็นที่ วาร์ปไปสร้างบ้านครับอันนี้ แบบเป็นโซนธรรมดาอันนี้เป็นโซนทะเลทรายอันนี้หิมะ นะฮะ ก็เซิร์ฟนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะแต่ตอนนี้ผมจะกลับบ้าน ไปหาพี่ พิมพ์ท็อปโฮม ก็ไม่เกมก็ขอโทษนะฮะว่าเมื่อกี้เพื่อนผมมันเสียงดังเกินไปก็ขอโทษแทนด้วยครับ ตอนนี้กำลังสร้างบ้านอยู่ ผมก็ว่าจะช่วยอยู่แต่ว่าไม่มีไม้ อ่ะไม่มีอ่ะ โอเคพอละ ละมั้ง เงียบ เงียบมาช่วยแม่ง เอา เอา เอามันเอา เฮ้ยบักหรืออะไรค้างมานะ อ้าวไม่น่าล่ะโอ้ ถึงวางอะไรไม่ได้เลย โอเค ได้ละ พี่หนอพี่ไม่น่าลืมแอดเลย โอ้ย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  ขวานมีไหนขวานอยู่ไหนขวานอยู่นี่ เอา จำกัด อ๋อ ตอนนี้เราจะรู้ไหมเนี่ยว่าตอนนี้มันอยู่ที่พิกัดอะไรวะเนี่ย จะได้ ดู เคสของโปรเทคถูก เดี๋ยวถ้าเกินเดี๋ยวเขาจะมีคนมาเกรียนอีกละ เมื่อกี้ก็โดนเกรียนไปทีละโดนระเบิดบ้านเลย ใครก็ไม่รู้ ก็กำลังยืนคุยกันอยู่ดีๆมีคนมาระเบิดบ้านแบบตุ้มเต็มหน้าเต็มตาเลย โอ้โหกว้างจริงๆนะฮะอันนี้
ได้เปิดไฟให้ลูกพี่กูอีกแล้ว
โอ้ยเกือบตก ครับก็ตอนนี้มันก็มีอยู่ ก็มีแค่นี้นะฮะมันก็ขอพอกันแล้วกันเครื่องมันแหลกเกินแล้วตอนนี้ นะฮะมันก็ไม่ไหวแล้วก็วันนี้ขอขอบคุณนะฮะที่มา ติดตามมาดูคลิปของผมนะก็วันนี้ก็ ขอลาก่อนสวัสดีครับ